Be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
มาห้องนี้
เดี๋ยว
FC เขาเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยว มันเขียนแค่ โนบากับเคมอ อโซ่ไม่มี เรามาลุ้นกันครับ งานเข้า
ไม่โนอะไรอ่ะ
มันเขียนแค่คอควายกับบอใบไม้พี่ มันเขียนแค่โนกับคอควายบอใบไม้
เคมอกับบาเลตไง
อ๋อ
เคมอบาเลยนะซองอะ เออไม่เป็นไร ต่อให้อ่ะเนี่ย
เอลเหมือนจะขึ้นนะ
หน้าหลุด หลังเอ
ตรงไหนพี่ฟืน
L L L
ดับ
Headshot. Chain headshot.
แป๊บเดียวเลยเหรอพี่เต้ย
นั่งทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นั่งอยู่ทางเขียว ลูกปืน
All right, let's move out.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเอเอ
เอาแล้วเฮ้ยมีคนโดน โดนไหนพี่
ว่ามันแฮก
ลงมาดูกลางคนดิ
พี่ไปมันแฮกคือ
พี่เดินดูกลางให้ผมหน่อย ฮะ
โอ้หลังเอโดน
หลังเอ
Headshot.
<laughs>
เชื่อมสอง คนดูกลาง กลางมาแล้ว
กลางจะออกนะ
Double kill.
แอลมี
กลาง
เคาน์เตอร์เอ
L ตาย
เอเข้า เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ยิงเลย
แจ็คเอาด้วย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มาเอแล้ว
กลางกลางตัว กลางตาย
สองเอตัวท้าย
ตัวนี้วิ่งไปหลังเอครับ
จัดการ
All right, let's move out.
หน้า L หน้า L
โดน
บีบีบีหลุม
หลุมขึ้นหลุมขึ้น
ระเบิดกลาง
เฮ้ยเข้าที่วางแล้วด้วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย L จะ
L ขึ้นแล้วครับ L ขึ้นแล้ว
เข้าที่วาง
สามตัวเลย
เฮ้ยระเบิดหายไปไหนวะ
Bomb has been planted.
ที่วาง ที่วาง
ที่วางตัว
ยิงไม่โดนเลย
หลังวางหลัง
โดด
ว่ากูโดนเหลาแน่ๆกูไม่ไปดีกว่า
ตรงนี้โดดลงมาเอาไหมไง
Double kill. Headshot.
เฮ้ยเก็บหมดเลย
เฮ้ย
Bomb exploded.
ทุบทุบ
คมสัตว์
Mission fail.
พี่เต้ยมันด่าพี่
Okay, let's go.
เหมือนคำชม เหมือนจะเป็นคำชม
ชมหรือว่าด่า
แฝงด้วยคำด่า เอา ระเบิดติดเพื่อน
ห้องกลางครับห้องกลาง
ไม่ใช่
ล่าสุด HIGHLIGHT 2
เฮ้ย คืนรู้อ่ะ
เพิ่งดูกูเพิ่งดู
มาแล้วหลังนี้ มาแล้วตะเบียวย่องแล้ว โอ้โหตะเบียวไม่ยิงช่วยผมเลยอ่ะ โอ้
พี่ปืนผมถอยนะ
มาแล้วซ้ายอ่ะ
ดาว
สวยนี่โทษฐานยิงช่วยผม
เก็บแล้วกลาง ผมทิ้งกลางนะ
เอาห้องกลางไปตัวนึง
อีกตัวหนึ่ง
จบ
<laughs> ลันจุง โอ้โหไม่แตก
อยู่ไหนอะห้องไม้
ไม่
ไม่ตายด้วยเหี้ย แจ็คอยู่บีแจ็ค <laughs> กูขอยิงบ้าง
ให้ผมยิง บ้างครับ
Okay, let's go.
เมื่อกี้อยากได้
หลังเอเข้าแล้ว เอเคาน์เตอร์
เดี๋ยวติดเบล
กลางออกกลางออก
เดี๋ยวเอลมาพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังเอมี อุ้ยไอสัตว์โดนกูเฉย
กลางจะเข้านะ กลางตาย
เจ๊พลอย หลังเอเจ๊พลอยเอาเลย เคาน์เตอร์หลังเอ ออกฐานแล้วมั้งเนี่ย
อ้าวออกหาทิ้งด้วย ออกไปขวามือ
Okay, let's go.
ก่อนให้หน่อยนะ
เล่นปืนไม่เป็นปืนแล้วอ่ะ
โอ้โหเบิกหลวงมาเลย
ระเบิดกลางระเบิดกลาง
<laughs>
กลางโดนหลังเอโดนระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้าเอล เฮ้ย
รอโล่ง โอ้ยโล่งมันโดนให้ตะเบลตะเบลยิงไม่ตาย หลังแอลหมดเลยหลังเอหมดเลย
หลังเอฟื้นจากการ
เสียงใครอ่ะ
ฟื้นหลังเอฟื้น
ไม่เห็นมีเลย
ตรงเชื่อมอ่ะจิ๊กตรงเสานี่นั่น
Blue team win.
โอ้โห
อะไรเต้
ตลง
เพื่อนไม่รอเลยไม่รอเพื่อนเลย
รอแล้วเครื่องมันติด
อันนี้ FC ตัวจริงนี่หว่าแม่ ดูด้วยมีตอนอะไรบ้าง
ผมก็ไม่ติดตามนะแต่ไม่ได้ดูขนาดนั้น
ไปดูของพี่ดิพี่มีแค่9คลิปเอง
Okay, let's go.
ที่ช่องไหนผมไม่รู้เลย โอ้โหเฟิร์สด้วยเฮ้ย งอ พี่ปืนโพสต์อยู่ในกลุ่มแคนอยู่ใช่ไหมผมจะได้เข้าไปดู
แต่ก่อนก็งั้นแหละ จริงนะถามบอสดูดิใช่ไหมบอส
อะไรพี่
คนแซวกระจายเลยคนติดตาม20คนอ่ะตอน
ใช่ใช่
บอสก็ถามเมื่อไหร่พี่จะถึง1,000นะ พี่จำได้เลย ใช่ไหม เดี๋ยวก็เรื่อย มันต้องมีคลิปแจ้งเกิด ไหนวะ
Bomb has been planted.
เอ้า
โอ้โห ไม่ได้กินเลย
อืม
Okay, let's go.
VR
ลึกตัวหนึ่ง โอ้โห
อุ้ย โดนไหนพี่เฟิร์น เอ้าที่เคาน์เตอร์
กลับไปแล้วเจ๊
อุ้ย100 เมตร
สี่ตัวสี่ตัว เฮ้ย
ผมจะขึ้นกระโดดขึ้นรถนี่ไม่เป็นเลยพี่เต้ย
มันต้องโดดห่างๆสปริงตัวก่อนแล้วค่อยโดดขึ้นอีกทีนึง
Okay, let's go.
ค่อยนั่ง
โดดแล้วก็กดนั่งแล้วก็ กระโดดไปเลย มันจะมีจังหวะของมันอยู่ สังเกตดีๆ เอ้าปืนหายไปไหน
เอา
โอ้โห เอา ใครขโมยปืนวะ
โอ้โห เอาแล้วเว้ย มันเปิดโปรแล้วเฮ้ย ขวาขวา
ที่วางมีแล้วที่วางมีนะที่วางเอมี ที่วางเอมีพี่
ระเบิดหมดยัง
ตายแล้วตายแล้ว
เอเข้าเฮ้ย
หน้ากากตัว
สวย
Bomb has been planted.
ห้องไม้ กลางครับ กลางอีกตัว
Double kill.
เอา ไปจากคิดเนี่ย
ปืนหายอ่ะใครขโมยไม่รู้
Okay, let's go.
ต่อ
เปิด
ยิงจากห้องไม้ พี่ตัวหลัง
Bomb has been planted.
หลังเอหลังเอหลังเอ
เฮ้ยโดนระเบิด ของศพ
หลังเอเจ็บหนักหลังเอเจ็บหนัก
ฝากแผลไว้สักหนึ่งเล่ม โอ้โหฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
ก็เจ็บหนักไปแล้วอ่ะ
ทำไปได้
Okay, let's go.
เอาห้องกลางดักหลังประตูครับ ลืมเช็ค ขึ้น L แล้ว L อีกตัวหนึ่ง
ห้อง L ห้อง L หนึ่ง เคาน์เตอร์ห้อง L ครับ เตอร์อีก3ตัวเอง
เปลวยิงคนเดียวก็เหลือแหล่แล้วเนี่ย
ทางเขียวทางเดียว
ของสามเปล่า โอ้ย ขึ้น L ขึ้น L ลงเชื่อมขึ้น L
เบลหลังมาทาง L
Bomb has been planted.
จัดยาวคนก็ได้ผมจะตุยยาว
L ตัว
ไหนอ่ะ
โอ้โห
Headshot.
ดังโบ๊ะ
Okay, let's go.
ลึก
มาหนึ่ง
ยาวลึกยาวลึก สวย
ไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้น L ขึ้น L กลางลง
กลางตัวหนึ่ง ห้องกลางตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้โหตายเอลตัว
Bomb has been planted. Headshot. Red team win.
โอ้ยดีไม่ติดลบ